ดูดีๆมันจะตกนะไม่ได้ดู
ไม่ใช่ตั้งเวลา
ไม่เป็นไรมี
ดูดีๆไม่งั้นมันจะตกนะ
ถ่ายวิดีโอเหรอ
ใช่
ไปวิ่งแกะก่อนไปเดี๋ยว
ตกนะ
ตกบันไดตกบันไดเดินด้วยเดินด้วยดูด้วยตกบันได
ต้องใช้ขา
ย่านี่ก็เกะกะเดินตรงกลางปุ๊บเลย
โหทาง ทาง
ใช่ตรงนี้
มาทางนี้เหรอ
ใช่
เอานัทพลไปทางนู้น
เอายืนตรงนี้พ่อถ่ายรูปไปยืนก่อน
พี่นัท
แต่ปีนี้ไปห้องน้ำมั้ง ยืนนี่พ่อถ่ายรูปไปยืนกัน ย่าเข้าไปลูก
นะ
นี่คุณดูให้
ตันมองมอง
ก็มองอยู่เนี่ย
ตกลูกมันเจ็บ
ทำไมอ่ะ
ดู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 ทางด้วยเราไม่ได้ดูแต่ตรงกล้องแต่พอเก็บนะถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ระวังทาง
ดูทางอยู่
ถ้ามันจะตกลงนะ
ต้องดูทางอยู่
ดูทาง ที่เราเป็นเกณฑ์อะไรยกพ่อยกให้ไปที่มันนั่งเป็นเกวียนนี่ มันนั่งเป็นเกวียนไปขึ้นไป มันนั่งเป็นเกวียน
ได้เหรอ
ได้เอา งั้น ดูนั่งตอนนี้ก็ได้ค่อยขาแล้วไปทางนู้นค่อยขาแล้วหันหน้าไปนู้นแล้วย้อนแสงมาเนี่ยหน้าไปหาคุณพ่อนี่ มันน่า จะมันน่าเบื่อกับไม้เซลฟี่นี่แหละนะ ปล่อยก่อนปล่อยก่อนพ่อจะถือ ไปถ่ายตรงดอกไม้นี่พอละหน้าแสงมา
ตรงไหน
ไอ้นั่นมา
ตรงนี้เหรอ
เข้าไปตรงกลางเนี่ยเราพ่อถ่ายให้ไปเดี๋ยวคุณแม่มาถ่ายด้วยก็ถ่ายให้เสร็จลูกพวกเราจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันพ่ออยากทะเลาะกัน เข้ามาตรงนั้นเดินก่อนยืนก่อนยืน
ขอถ่ายรูปแกะขอถ่ายแกะ แกะหรือแพะ
แก
เขาอยากมาถ่ายกับเรามาเร็วๆ
แกะ
เอาไปยืนเดี๋ยวพ่อถ่ายให้กับแกไปนั่ง
แกะไปแล้ว
หันหน้าไปเร็ว
นู้นเลยอยู่ตรงนู้น
ไปแล้ว
ไปหน้าไปเร็ว หันหน้ามา
ยังมีอีกเหรอ
นี่ไงมาทางนั้นก็ได้
แกะยังไม่อีกเหรอ ฮัลโหล ทำไมเหมือนแพะจังเลยอะ
จะไปถ่ายตูดอะไรมันขนาดนั้น
ไปแล้ว ไหนมีม่อนวัวด้วยเหรอ โอ้ยลมแรงมากเลย
ไปไปยืนกับแกะตรงนู้นน่ะกับภูเขาไปไปยืนข้างๆไป ให้พ่อถ่ายให้ปะ
เอ๊ะ เออ
เดี๋ยวเราหันมาออกมาจากที่เก็บไว้ข้างหลัง
เนี่ย
มาถ่ายเลยครับมาถ่ายเลย
กินอย่างเดียว กินอย่างเดียว
แกะหนีไปแล้วเดี๋ยวว่า
แม่ลูกโป่งมา
ไปแล้ว
กันตรงนู้นมันยืนนิ่งๆเลย
ก็ตรงนั้นมันเป็นหุ่นไง มีมอนแกะ
เออตรงนี้วิวดีมาถ่ายตรงนี้ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ความพร้อมบนที่
ด้านนี้เหรอ
มาถ่ายกับเจดีย์เนี่ยลูกมาปราสาทนี่มา มาถ่ายกับปราสาทตรงนี้หน่อย
จะชัดไหน
ต้องต้องนั่งตรงนี้แล้วถ่ายไปทางนู้น
อีกแล้วเหรอ ขอถ่ายรูปตัวเองก่อน มา นี่ อุ้ย นี่แกะอยู่นู่น นี่คือถ่ายแบบ นี่คือ พี่ถ่ายเอ้ยพ่อถ่ายพี่ นี่
อีกรถนึงเร็ว ดันมาเร็วดันมาเร็วมาเร็ว ข้ามเลย อันนี้เร็วตรงพี่นะกับตัน กับตัน ตันเร็วพี่นัทดีเลยพี่นัทดูเข้ามาด้านหลังนี่เข้ามาด้านหลัง ก็อยู่ในซอกแกะเลย
ปั่นเร็ว
ทำไมอุ้ยนัดแกจนมึง โดนแกจะชนนัดเร็ว มันอยู่ที่ร่มไงมันก็เลยชอบ
ใช่
นี่รูปรูปนี้สวยๆเลยพ่อถ่ายให้
มันมือไหม
นี่ ในมือ นี่มันเนี่ยวันนี้เป็นนะมันแนวนอนดูมันแนวนอน
ขอสัมภาษณ์การ มาเที่ยวม่อนแกะหน่อย
ดูแม่มันเน้นไหม
อะไรนะ
ขอสัมภาษณ์การมาเที่ยวม่อนแกะหน่อย
ทำไมอ่ะ
เป็นยังไงบ้าง
สบายดีสวยมากเลย
สบายดีสวยมากเลยแกะมันกองอยู่นู่นหมดเลย
ใช่สวยมากเลย
มันดีแกะ มีแกะนอนอยู่ด้วยนะ
เอาเอาแต่แกะนะเว้ยเอาคนด้วยนะเว้ย
ครับ
นี่เอาตัวที่มันนอนได้ไหมเนี่ย
อืม
เนี่ยสวย
บอก มันไม่กินหญ้าไม่เอาไปกินหญ้า โอ้ยแต่จุดแกะทำไมเนี่ย
อะไร
แต่จุดแกะทำไมเนี่ยลูก
ตัวนั่นตัวที่ขา
ขึ้นไปบนเจดีย์นี่หน่อยไปบนเจดีย์นี่สวย บนยอดนี่ไปมันมี เขียวๆนี่ไป
เข้าไปต้นแอปเปิ้ล
เอาต้นแอปเปิ้ลตัวนี้ก่อน เดี๋ยวมันตรงนี้อย่าเพิ่งไงเพราะถ่ายรูปกูมา มามันเดินตรงนี้มา เออหันมาหันมา หันมาเร็วหันมาเร็วหันมาก่อน ลงมาตรงนี้
เอ้ยเป็นปลอม